สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูWave 110i เบาไม่อยู่นะครับ เบาดับ คันนี้ก็ไล่ทุก step แล้ว มาจบที่ วาล์ว รั่วนะครับ วาล์วรั่วทั้งสองตัวเลย เดินเบาแล้วก็ดับ จบที่ วาล์วรั่วครับ หัวฉีดก็ไม่ใช่ เป็นเซ็นเซอร์เช็คทุกตัวแล้วไม่ใช่ครับ ไม่ขึ้นโค้ดสักตัว ก็เลย รื้อดู วาล์ว ปรากฏว่ารั่ว ตอนนี้ทำเสร็จแล้วก็เบาได้ปกติแต่เครื่องยังไม่เรียบ เดี๋ยวจะ ตรวจเช็คตาม step ต่อไป ตอนนี้เบาได้แล้ว เดี๋ยวไปตรวจเช็คอาการเบาไม่เรียบครับ